สวัสดีครับผมมิกนะครับวันนี้ผมก็จะมาสอนลง dungeon S นะครับ <laughs> ก็คือในสัปดาห์นี้ก็ dungeon S นี่ก็จะ มาในรูปแบบไม่ใช่เป็นผนึกไม่ใช่ชิ้นส่วนนะ ที่เอาไว้แรกก็เป็นผนึก อัปเกรดนะ สำหรับทีมผมใช้ก็เป็นทีมมาตรฐานนะคือเป็นทีมผมคิดว่าน่าจะเป็นมาตรฐานสุดแล้วตอนนี้ <laughs> ก็จะมีเม เดโดนเปลีโคแล้วก็จูดาครับ เมผมใส่2เร็ว2ตบโตนะแหวนก็คือก็แหวนเหมือนปกติทั่วไปแหละก็คืออาจจะมีแหวนที่เป็นธาตุตามตัวละครเช่นวันนี้ S เป็นธาตุโจมตีแล้วก็หาแหวน หาแหวนแล้วก็ตีให้มันเป็นธาตุโจมตีธาตุเนี่ยเหมือน ถ้าเป็น ธาตุโจมตีก็จะบวกอีก 30% เนี่ยตอนนี้ผมก็พอดีผมไปตีบวกตี2ครั้งแล้วผมก็ใช้อันนี้ไปก่อนแล้วกันมันก็ไม่ได้อะไรมากนะครับ ส่วน gem ก็เป็น gem เป็น gem PVE เป็นเหมือน gem นักปฏิวัตินะ ซึ่งถ้าเป็นมาตรฐานก็ ไม่ต้องสูงอะไรมากแล้วเพราะว่า แค่ตบโต๊ะทีนึงมันก็แตกแล้วนะ ก็ใส่เป็น2ตีกายเวท50แล้วก็เป็นคีย์จุดอ่อนส่วนอีกอันหนึ่งอาจจะเป็นใส่เป็นเพิ่ม ปลุกพลังครับปลุกพลัง แล้วเปลี่ยนให้ดูนะ
รู้สึกดีจัง วันนี้ก็สู้สุดตัวไปเลย
เป็นปลุกพลังเนาะ เพราะว่าสมมติถ้าเป็นคนที่ ตีไม่เข้าหรือว่า skill 1 skill 2มันไม่แรงก็ใช้ ulti แทนก็ได้ครับ ตัวต่อไปก็เป็นเดลโลน อันนี้ผมเดลโลนใส่เป็น2เป็นสายกายภาพนะ
จงเผชิญหน้ากับขุมนรก
เดี๋ยวผมขอถอดของก่อน
ในโลกหลังความตายซะเถอะ
เดลโลนก็อาจจะใส่แค่2คี2เลือดก็ได้ครับ ส่วนอายมณี พวกอายมณีหรือแหวนก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะ ฟรีที่ผมก็ใส่ของ PVP อยู่นะอาจจะใส่2คี2เลือดนะแหวนไม่ต้องมีก็ได้ เพราะเอามายืมบัฟด้วยกันนะ โคผมก็ประมาณนี้ โอเค โคเนี่ย จูดาไม่ได้ใส่ของเลยเพราะว่าไม่ได้เล่น แต่เลี้ยงก็เป็นเดลโลนบวก50นะ แล้วก็ อย่าให้ตีแรง ก็ต้องมีบัฟกิลด้วยนะนี่บัฟที่ต้องใช้ บัฟกิล ส่วนอันนี้ ใส่น่าจะเป็นประมาณนี้ก็ได้นะ หรือจะเป็นคีไปเลยก็ได้นะลองคีดู โอเคมีอะไรไหมไม่มีนะแล้วก็ไปเลย basic เหมือนเดิมก็เป็น skill บนเอ้ยล่างแล้วก็บนก่อน
จดหมายนะฉันจะรักษาอย่างดี
ก็ประมาณนี้ฮะ <laughs> ก็คือถ้าคือแบบ
ที่เหลือด้วย
ของมันแน่นอยู่แล้วมันก็โต้ทีเดียวก็ตายได้
จงคุกเข่าลง และสรรเสริญข้าซะ
4 วิ <laughs> บางทีมันก็เร็วเกินไปนะ ก็ได้ มาแค่นี้ครับแล้วก็เงิน500,000 บาท <laughs>
พลัง จงหลับไหลในอเวจีชั่วนิรันดร์
คลิปก็มีประมาณนี้ครับ ก็ขอขอบคุณที่มารับชมครับส่วน ช่วงนี้ ไม่ค่อยลงคลิปเพราะว่าอย่างแรกคือตอนนี้ก็เล่น Seven Knights 2อยู่นะคือ Seven Knights 1เนี่ยก็ยังเล่นอยู่นะ Seven Knights 2ก็เล่นทั้ง2เซิร์ฟเลยก็คือทั้งเซิร์ฟ global แล้วก็เซิร์ฟของเกาหลีนะซึ่งก็กำลังศึกษาแล้วก็ลองผิดลองถูกอยู่ก็อนาคตอาจจะมีเอาเกม Seven Knights 2เอามาลงในช่องผมก็ได้นะแต่อาจจะเป็นแนวทางในการเริ่มต้นผู้เล่นใหม่ทั้งสายฟรีแล้วก็สายที่เติมแพ็ค325 บาทหรือ350 บาทเนี่ยนะผมก็ลืมไปแล้วประมาณนั้นแหละเพราะว่าผมก็ได้ลองเล่นมาได้สักพักแล้วก็ยังมีประสบการณ์จากเกาหลีมาอยู่นิดนึงก็ตอนนี้เล่นทั้ง2เซิร์ฟไปเลยเพราะว่าเราก็จะได้รู้ meta ทั้ง2เซิร์ฟเลยซึ่ง ก็อนาคตก็อย่างที่บอกไปว่าอาจจะมีคลิปที่มาลงแต่ว่าอาจต้องช้าหน่อยเพราะว่า เรายังเจอบางด่านที่ยังตันอยู่ก็ยังไม่สามารถไปถึงสุดตรงนั้นได้ก็ลองต้องรอไปอีกสักพักหลายหลายหลายเดือนอยู่เลยเพราะว่า ถ้ามา แนะนำตอนนี้มันก็แบบมันก็ยังไงรู้สึกมัน ยังไม่โอเครอให้มันเรามีของครบหรือมีอะไรครบก่อนเราจะได้อธิบายเขาถูกต้องกับผู้เล่นใหม่ด้วยนะ คลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับก็ขอบคุณที่มารับชมครับขอบคุณครับ